สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผม HR ชำนาญเช่นเคยครับผม ตกอีกแล้วพี่น้อง ศรีสะเกษบ้านเฮา สามมื้อซ้อนครับผม ตกสามมื้อซ้อนเลย ที่เก่าเวลาเดิม บ่าย 2 โมงครึ่ง ตกหนักเลยพี่น้องมื้อนี้ ถือว่าหนักเลยครับผม ครับพี่น้องเบิ่งติล่ะ หนักบ่หนักเบิ่งเอาพี่น้อง น้ำ สามมื้อซ้อนครับ ที่ราศีสไลย ศรีสะเกษนี่ครับผม เบิ่งท้องฟ้าพี่น้อง ท้องฟ้ามืดตึ๊บ เต็มไปด้วยเมฆฝน มื้อนี้ท่าทางสิหนักเลยครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ ตกดีซ้ำพี่น้อง บ่มีลมเลย ตก มีแต่ฝนอย่างเดียวเลย ตกดีแฮงครับนี่ ปีนี้ถือว่าฝนมาไวครับ ตกสามมื้อซ้อนเลย ดูพี่น้องน้ำ รายงานจากบ้านดอนม่วง หมู่ 14 ตำบลหนองอึ่ง อำเภอราศีสไลย จังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมง 40 นาทีครับ ฝนเทลงมาอย่างหนักครับผมนี่ ท่าทางสิตกหนักเลยพี่น้อง ท้องฟ้านี่มีแต่เมฆเลย ดำปึ๊ดเลยครับนี่ แล้วตกดีด้วยนะ ตกดีพร้อมครับพี่น้อง บ่มีลมเลยครับพี่น้อง บางทีล่ะ มิดอิมซิมครับ ตกดีตกงามครับ มืดตึ๊บครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงครับ ร่ำๆ รวยๆ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สวัสดีครับ